เคยใส่อยู่
แม่นบ่พ่อ จักปีแล้วพ่อ
โอ้
ย้อนอดีต
50
50 ปีขึ้นหลัง เอา พ่อใส่เบ็ด ในรอบ 50 ปี ถิ่มคำเบ็ดไปตีตะกอบ ลองเบิ่ง โอ้ย ปลา มันมาแบบธรรมชาตินำบ่พ่อนี่
ธรรมชาติหมด
เป็นของธรรมชาติ
ธรรมชาติหมดเลย
เอาลองเบิ่งบาด อันนั้นมันฮ้อนพ่อ เดี๋ยวให้ลูกเขามาใส่
นี่มันอยู่ห้องที่บ้าน
โอ้ย ปลานี่หน้าเขา เอาแบบเชิงธรรมชาติเด้พี่น้อง คลองมันมาจากคลองน้ำธรรมชาติ แล้วมันก็เข้ามา อ๋อ ผักคะน้าบ่พ่อนี่
กะหล่ำ
กะหล่ำบ่
เออ
อ๋อ กะหล่ำปลี รอหน้าหนาวพี่น้อง <coughs> บรรยากาศ ใส่เบ็ด <coughs> มันสวยแล้วมันเลยฮ้อนหน่อยหนึ่ง อากาศดีดีพี่น้องเอ๋ย เอาละครับ เดี๋ยวใส่เบ็ดก่อนมัน เนี่ยไส้เดือนบ่
ครับ
ลองดู ใกล้ตกบ่อยู่นี่ อ้าว บ่าวเล่
ครับผม สวัสดีครับ
แผนหนึ่งคือสิบ่ทันกิน
ครับ
เนื่องจากว่าอ้ายก็ฟ้าวไปทางหน้า
ครับ
ก็เลยเอาใส่ด่างเลย
ใส่ด่างเลยครับ แผนสอง
อ๋อ แผนสองครับ
ครับ
ไป
ครับ
เอาบ่าวเล่
ครับ
ไป ครับ คนหลังเขา
คนหลังเขาครับ
<laughs> ก้อยเออ ย่านอ้ายบ่ทันกินเพิ่นว่า ใส่เบ็ดมันต้องมีเวลาเบิดมื้อเนาะ
ครับ เบิดมื้อ
บ่กินอยู่ ไปเอาเบ็ดนี่ไปมุมๆ พุ้นไป เอากับ เอาไปหม่องอื่นไป ตอดบ่ พุ้นเอาไปหม่องเงียบๆ ไป ว้าย คนผู้ฮ้ายมา มันเลยหนี เอ้ยเอาละครับ สักครู่มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
มุ่นอุ้ยปุ้ย
มนุษย์ปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนา
<laughs>
นี่แล้วไอ้ไห้อะ
ครับ
เป็นเด็กน้อย ป้อมป้อมดึกถิ่มเลยแล้ว
ครับ มุ่นอุ้ยปุ้ย เออ
ไม่หรอ
ครับ
น้ำมันลดปลามันก็ขอนละสิ พี่น้องเอ้ย
แค่นี้ก็พอแล้วครับ
พอได้กินไส้ต้มผักกระแยงพี่น้องเอ้ย โอ้สันๆนี่เลยนะ
ครับ
โอ้โห ประมาณ10 เมตร
เนี่ย
นั่น
ทำงานแล้ว
ทำงานแล้ว เขาดังแล้วปลา
มันผิดว่าล่ะ
จัก
คิดครับ
อ๋อ
100% หนึ่ง
เอาแล้วครับ เอาแล้ว คือดอกเบ็ดนะ อันนี้เอามาใช้วะล่ะ นั่นโอ้ย ข้าวเดียวเถอะ น้องเลย อุ้ยใส่งามดิเนาะ
ครับ
ป๊าด ตะเพียนมานี่
เพื่อนครับ
บังไฟเลยปะ
วัน <laughs> ประธานใหญ่ประธานใหญ่อีพ่อ อีพ่อเจียม อุ้ย ไปเอาปลาเมียห่วย คุณวิภานัท ไปเก็บเอาปลา คือว่าอยู่ในเบ็ดนะ
Yeah.
โอ้ย พุ่นไหนพ่อเก็บเอาเก็บเอาพุ่นน่ะ
โอ้ยงามพอดีเลย
เออกำลังงาม เฮ็ดสมมาพ่อรุ่นนี่
เออ ไอ้สม
ตำบักทุรัว ใส่จ่อๆหนึ่งได้นี่ รอให้มันมาจังไหม ยังไรเอาเลยตัวนี้ไหม มันก็หลายพวก
มองหา อันนี้
นั่นอุ้ยปลานิ่น
ตัวนี้
ตำหุ้งมานี่พี่น้องเอ้ยมานี่
แห้งตัวนี้หน่อย
เฮ้ย
เข้ากันดี
นี่กำลังดีซ้ำเนี่ย สุดยอด
ยอดครับ
เอาพ่อกินเด้ออย่าเอาหลาย
ครับ
เอาไปก็เสียของ ก็พอกินตำบักหุ่งเฮานี่ล่ะ
ครับ
ได้ว่า
ครับ
จะบ่เมื่อย กินบ่ปานใดดอกพุ่น พุ่นน่ะพี่น้อง พ่อเสียมดูแลลูกเต้าดีดีมายามใดก็ได้พี่น้องเอ้ย ผู้ได้เปรียบหมู่แม่นผู้ถือกล้องเด้อ มีแต่เว้า <laughs> ให้กินนำแหน่เด้อผู้ไทยก็ได้ รอสักครู่นะครับรอสักครู่ ให้มันลอยมากกว่านี้เนาะ จักหน่อยมาเบิ่งอีก โอ้น้องเลยังไม่ยอมนะครับน้องเลยังไม่ยอม
<laughs>
เวลาเราสั้น
ครับ
ใส่สูตรนี้แม่นบ่
ครับ สูตรนี้ครับ ตั้งเลย
ไล่ไปเลยมันเป็นคลองน้อย น้ำ เพิ่นปลูกข้าว อยู่กลางปลูกข้าว ได้หลายกระสอบอยู่ตัวนี้อยู่นี่
ครับ
ห่วงไงเนาะ
ครับ ข้าวเหนียวเขาวงนะครับเนี่ย
ฮะ
พันมาจากเขาวง
ข้าวเหนียวพันมาจากเขาวง
ครับกาฬสินธุ์
เขาวงไอ้เพิ่งไปล่ำมาเนาะ
ครับ
วัดหลวงปู่ศิลาเนาะ
ครับ
ห่างจากบ้านน้องเลจากโลถึง4 โลได้บ่
ประมาณ2-3 กิโลครับ
2-3 กิโลเนาะ
3 กิโลครับ
เป็นคลองยาว คลองก็เฮ็ดเองเด้พี่น้อง คลองเฮ็ดดีดี หาบักหอยอันจูบยักษ์มาลงได้เป็นหยัง
หอยจูบหลายครับ
อันหอยจูบพันอันหยังก็รัตนะอันแหม
อ๋อ
อุ้ยติดอีกแล้วเด้ พ่อ
ว่าสิไปหาซื้อพันธุ์มันอยู่
บักหอยจูบยักษ์รัตนะแหม
เออ
ครับ
เขาขายอยู่ไสวะ
ตัวละ100คู่ละ100บ่ แหมมาติดอยู่หลักเลย
ครับ
พุ่นน่ะยุบยุบแล้ว เบิ่งปลาอีหยัง แหมปลานิล
ปลานิ่ม
แม่นบ่
ครับปลานิ่มครับ
ใสสวยนะครับ นี่
ปิ้งย่าง
โอ้หมอนี่มาติดอยู่หลักเลยเว้ย นะครับบ้านพ่อ โอ้ยพุ่นน่ะ โซลาร์เซลล์แหม ป๊าด สุดยอด บ่คือดอกผู้ตกปลา ชูเฮาก็บ่ได้
มาทาน
นะครับพี่น้องเฮาสิกู้ดังเลยนะครับ ใส่บ่พอ10 นาทีพี่น้อง เฮาเอาพอกินโอ้ปลานิลกำลังใส่งามเห็นบ่เห็นบ่ ปลานิลไซส์สวยนะครับ ใส่งามใส่งาม นี่นะครับว่าเอาพออยู่พอกิน นี่มันดีจังซี่ล่ะคันเลี้ยงปลา แต่ว่านี่เพิ่นปล่อยแบบธรรมชาติ จะบ่ให้ บ่ได้ให้หัวอาหารแม่นบ่ล่ะ
บ่ครับ
ปล่อยเป็นธรรมชาติเลยให้เขากิน
ธรรมชาติครับ
ขี้ไข่นอกขี้ไข่น้ำไป ส่ำนี้ล่ะ
กิน
เดี๋ยวจะไปเอาหลาย
หญ้าครับ สวยงาม
แม่นได้หลายแล้วเดะล่ะ
สวยงามสวยงาม
หลายตัวแล้ว พี่น้องเอ้ยขนาดด่างขาดๆเด้นี่แหม <laughs>
ครับ
ด่างขาดๆเด้นี่พี่น้อง
ได้เรียบร้อยครับ
พออยู่พอกิน นะมานี่ ขึ้นโคกต่อมานี่
เรียบร้อยครับ
พอแล้วนะบาลีนะ
ขอบคุณครับ
บาลีคนหลังเขา ขึ้นแล้ว
ครับครับ เยี่ยมมากครับ
ก้นจีกระเดียนนี่เมียสิเนาะ
ครับ
เอาละ
ครับผม
ใส่ผลงานดูผลงาน
งาน
บาลีโชว์ผลงานที่
นะครับ
เอาเดี๋ยวแม่โอ้ย ไปบาลี
ครับผม
ขึ้นบ้าน
ครับ
ไปย่อเย้ยพี่ไม่เนี่ย ตกยังป่าอาจารย์ มันพี่น้อง สุดยอดบรรยากาศบ้านนา เพลินอุรา นาข้าว โอ้หอมไผ่ทอดปลาสมเนาะวันนี้ หอมดิปลาสมโอ้วันนี้พี่อุ้งก็มา
ตัวใหญ่มากเลยเมื่อกี้
ตัวใหญ่มากมันหลุดเลยใช่ไหมมัน
ฮะ
มันขาดเลยค่ะ
ตัวใหญ่มาก ขาดเลย
โอ้มันขาด
มันดึงจนขาดเลยอ่ะ
มีแต่ตัวอย่างนี้ปลาตะเพียนยักษ์
เอ้ย
เบิดเลย
โอ้ยขันรุดหละใหญ่รถดอก
เอาอีนี่
เอ
ตัวซ้ำนี่เมื่อกี้เนี่ย
อมันรุดมันจะตัวใหญ่ละปล่อยเข้าไป พอแล้วมันพอกินแล้ว
เอ้ยเพิ่นมาอยากให้เฮา นั่นเนาะ
เป็ดเล็ก ไอ้ลูกของอันนั้นน่ะ น้องฝ้ายห้ามลงเด้อสับตำมะฮุงไม่เอาเนี่ย
โอ้ยอยากตัวให้อะ
ห้ามลงเลยเด็ดขาด
ปลาจับตำหุ่งก็สิบ่ให้เอาลง
ไม่เอา เอาเป็ดเมื่อเช้าสดๆอยู่ที่นาบ้านข้างกันนั่นแหละ
ที่
ที่ว่างๆข้างๆเนี่ย
จ้า
โอ้ที่ห้ามลง
ดกยาวเยอะมากของเพื่อนนกเขาบอกว่า
เอาแล้วมันมีด้วยเหรอคะ
พี่อุ้มอยากอะไรพี่อุ้มก็ไปเอาเลย
โอ้
มันมีต้นเดียวสูงเยอะมาก
ที่ห้ามลงนี่เป็นลักของเขาเจ้ามาบ่ซั่น
นู่น ขายได้เลยนี่ไม่รู้จะอร่อยหรือไม่อร่อยแค่นั้นนู่นสวยไหม
โอ้ย คือฝานคือฝานงามแท้
ฝานงามแล้วเนาะ
อ๋อ
ผ่านการฝึกมาแต่น้อยแล้วตำบักหุ่งนี่ อันอื่นอาจจะไม่เป็นแต่ส้มตำเนี่ยมันต้องได้เลือดอีสาน
แม่นโอ้ฝานปาดคือ
สวยบ่นั่น
ฝานสวยแท้อาจารย์
เส้นสวยมาก
เออ
มีดตัวเดียวจบเลย
ว่ามันอยู่ร้านแหม
ใช่ ร้านเขาก็บ่เฮ็ดคือเฮาเด้อบางทีเขาใช้อันนั้น
เออ ขูด
ขูดปืบๆๆโลดอันนี้ฝีมือการสับการ
อืม อืมดูอีกตอนสวยงาม ดูดิดูดิ
น้องฝ่ายบ่ได้ไปขายปลาร้าอีกแล้วติ
เช้าแล้วจ้า
ติดตามอยู่เด้ขายปลาร้าไปทางอุบล
ขอบคุณครับ
จะมาทำงานที่ซันแล้วค่ะ
ประจำเท่านั้น บ่เป็นทรงลาวติ
ครับ
<laughs> สนุกไหม
สนุกครับ
เห็นเขาโพสต์มาอยู่เขาโพสต์มาเขาโพสต์ลงในอันนั้นน่ะ
อืม สนุกสนุก
พวกไปดูพวกแฟนเพลงเห็นโพสต์มา
สนุกสนุก
เขาโพสต์ว่าอลังการ
จ้ะ
เสียงอิสาน
เออ
อลังการงานช้าง
ไฟแสงสีเสียงจ้ะคนหลายมื้อคืนนี่
ใครก็อยากไปดูเด้
ถอดบ่ ฮะถอดต้มบ่บักคอหน่อยนะ
ดู ปลาค่อน
ตัวเล็กพอดีเลยครับ
โอ้โฮ
ต้มส้ม นี่เป็นตัวเลยครับ
เอา
อุ้ยมันหน่อยโพด
สิปล่อยติ <laughs>
ต้มเป็นตัวเลยเหรอ
ปล่อยโลดซะน่ะ
นั่น <laughs> เอาไปตกปลาอยู่เด้
<laughs> ครับ
ใช่
ต้มเป็นตัวเล่ยเหรอครับ
บ เออตัวน้อยๆนั่น โอ้ยมันอันไหนมันตายแล้วก็เอาไว้อันไหนมันบ่ตายปล่อยซะนี่
บ่หยังล่ะบ่ต้มบ่ต้ม
อ๋อครับครับ
ฮะ ไม่ตัวน้อยๆแหม
ปล่อย
ปลานิลนี่ต้มนะครับหรือยังไงครับเดี๋ยวผมจะ
เผาบ่เผากินกับตำบักหุ่งเนาะ
เผา
เผาเลยครับ
เผาบ้านๆบ้านๆ
แม่
ครับ
นอนพอไหมน่ะ
โอเคครับ
พ่อค่ะ
งามหลายงามหลาย ฝีมือบ่าวเล
ครับ
ครับ